แล้ววันนี้โชแชงจะมาเล่าแบบละเอียดมากๆ แบบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนว่านักศึกษาแพทย์เรียนกับอาจารย์ใหญ่เขาทำยังไงกันคำเตือนคลิปนี้ยาวมากแต่อยากให้ทุกคนฟังเพลินๆไปพร้อมกับโชแชง ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเวลาให้โชแชงโชว์วันนี้ไม่ได้มาแบบคอสเพลย์แต่ว่ามาในฐานะนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สองค่ะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกในช่องเลยที่มานั่งคุยกับทุกคนนานๆแบบนี้ เพราะว่าโชแชงอยากมาเล่าความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ที่เพิ่งเจอมาแบบสดสดร้อนๆให้ทุกคนได้ฟังกัน บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกคนอาจจะหาฟังค่อนข้างจะยากนะคะ และใช่ค่ะ เรื่องที่โชแชงจะมาเล่าในวันนี้นะคะก็คือ ประสบการณ์การเรียนกับอาจารย์ใหญ่วันแรก บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าอาจารย์ใหญ่คืออะไร คือคนที่แบบดูแลโรงเรียนเหรอ ไม่ใช่นะคะ อาจารย์ใหญ่ในความหมายของนักศึกษาแพทย์เนี่ยก็คือผู้ที่บริจาคร่างกายหลังจากเสียชีวิต เพื่อให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยได้เรียนได้ศึกษา แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนา แล้วก็ไปใช้ในการเป็นแพทย์ในอนาคตค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยก็จะให้นักศึกษาแพทย์ได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่ตอนที่อยู่ปีสองขึ้นไป โดยทุกครั้งที่เรียนเรื่องสรีรวิทยาเรื่องร่างกายของเราอย่างเงี้ยกับอาจารย์ใหญ่เขาจะเรียกกันว่า gross anatomy หรือสั้นๆก็คือผ่า gross แล้ววันนี้โชแชงจะมาเล่าแบบละเอียดมากๆ แบบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนว่านักศึกษาแพทย์เรียนกับอาจารย์ใหญ่เขาทำยังไงกัน เริ่มแรกเลยก็คือการเตรียมตัวก่อนผ่า gross ค่ะ คือไม่ใช่พอถึงวันแล้วเราเดินเข้าไปแล้วเราจะผ่าได้เลยนะ เพราะว่าเราต้องเตรียมเรียนเนื้อหามาก่อน เนื้อหาที่ว่าไม่ใช่เข้าใจแค่หัวข้อว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องแขน วันนี้เราจะเรียนเรื่องขา วันนี้เราจะเรียนเรื่องหลัง แต่ว่ามันคือการทำความเข้าใจทั้งหมดในส่วนนั้น เช่น สมมติว่าครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะ ของโชแชงเรียนเป็นหลังเนาะ เราต้องจำกล้ามเนื้อทั้งหมดบนหลัง รวมถึงว่ากล้ามเนื้อนั้นๆเนี่ยมันต่อกับเส้นเอ็นเส้นไหน เส้นประสาทเส้นไหน เริ่มที่กระดูกอะไรสุดที่กระดูกอะไร แล้วมีเส้นเลือดอะไรไปเลี้ยงบ้าง ก็คือจำแบบละเอียดสุดๆ คือเราต้องเข้าใจเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะก่อนที่เราจะได้ไปเรียนกับอาจารย์ใหญ่จริงๆ ตรงๆป่ะคือมันเยอะกว่าที่คิดมากๆจริงๆ แล้วชื่อกล้ามเนื้อแต่ละอันเนี่ยมันก็ชื่อไม่เหมือนแบบไม่เหมือนภาษาไทยไม่เหมือนภาษาที่เราใช้กันทั่วไป เพราะมันก็คือคำแบบคำภาษาละติน เช่น latissimus dorsi trapezius gluteus maximus อะไรแบบนี้ โชแชงก็อ่านหนังสือยาวเป็นจนถึงแบบตีหนึ่งตีสอง โดยคณะของโชแชงหรือว่าวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะมีการอัพพวกสไลด์หรือว่าหนังสือเรียนคลิปวิดีโอการสอนการผ่าของอาจารย์อย่างเงี้ยให้ในระบบออนไลน์ของมหาวิทยาลัยก่อนที่เราจะได้ไปผ่าจริงนะคะ สักสองวันไม่ก็หนึ่งวันก่อนที่เราจะได้เข้าไปเข้าไปเรียนผ่าเนาะและใช่ค่ะครั้งแรกที่โชแชงบอกว่าโชแชงเรียนเรื่องหลังเนี่ยมีเวลาอ่านทั้งหมดหนึ่งคืนเท่านั้นค่ะ ซึ่งการอ่านก่อนมาเรียนเนี่ยมันสำคัญมากๆในฐานะนักศึกษาแพทย์นะคะ ไม่ว่าวันนั้นเราจะมีผ่าหรือไม่มีผ่าก็ตามยังไงก็ต้องอ่านไปก่อน ไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจเนื้อหาในวันนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว และการอ่านและดูคลิปสาธิตการผ่าอาจารย์ใหญ่ครั้งแรกในชีวิตโชแชง ก็ส่งผลให้วันต่อมาโชแชงกินข้าวไม่ลงเลยค่ะ วันต่อมาที่กินข้าวไม่ลงเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือวันผ่าอาจารย์ใหญ่วันแรกในชีวิตโชแชงด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปกติเราจะมีเรียนแค่สองวิชานะคะ ก็คือวิชาตอนเช้ากับวิชาตอนบ่าย ซึ่งแบบการผ่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยเขาจะส่วนใหญ่เขาจะเอาไปไว้ตอนบ่ายนะคะ เพราะว่าจะได้เลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านกลับหอไปอาบน้ำทำความสะอาดตัวได้เลย ซึ่งวันนั้นของโชแชงเนี่ยคาบแรกเก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นการเรียนเรื่องพวกโรคผิวหนังต่างๆ อะไรแบบนี้ คือด้วยความที่มันไม่ชินและภาพมันก็ติดตาเนาะ พอเจออะไรที่มันคล้ายๆ มันก็นึกถึงตลอดอะคือโชแชงไปกินหม่าล่ากับเพื่อนใช่ไหมเป็นหม่าล่าตักๆ แล้วมันก็จะมีแบบโซนเนื้อสัตว์อะไรแบบเนี้ย โชแชงกับเพื่อนก็แบบ <sighs> ทำใจก่อนจะตักมาแล้วก็มานั่งกินด้วยกัน แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยค่ะ ทุกคนอะชนหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเราก็กินเข้าไปพร้อมกัน ทุกคนดูสีหน้าความสิ้นหวังนั้น แล้วหลังจากโชแชงกับเพื่อนกินข้าวเสร็จนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนชุดเพื่อไปผ่าอาจารย์ใหญ่ค่ะ ซึ่งชุดที่เราจะใส่เรียนผ่า gross เนี่ยไม่ใช่ชุดนักศึกษาแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นชุดแบบนี้ นี่ เขาเรียกกันว่าชุดสครับ คือชุดสครับเนี่ยเป็นชุดของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือพยาบาลอะไรแบบนี้ ที่ใส่เพื่อความคล่องตัวแล้วก็ป้องกันการเลอะ ซึ่งคณะของโชแชงเนี่ยมันมีกฎเหล็กก็คือห้ามใส่ชุดสครับนอกเวลาผ่า gross ก็คือต้องเรียนตอนเช้าให้เสร็จก่อนถึงจะเปลี่ยนเป็นชุดสครับสำหรับผ่า gross ได้ แล้วพอผ่าเสร็จเนี่ยต้องเปลี่ยนกลับนะคะ แล้วก็ค่อยกลับบ้าน เราไม่สามารถแบบใส่ชุดสครับแล้วก็นั่งรถหรือเดินกลับบ้านได้นะ เพื่อความสะอาดด้วยแล้วก็สุขอนามัยด้วยอะไรด้วย ต่อไปที่ทุกคนน่าจะอยากรู้คือในห้องผ่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงมันเป็นแบบเหมือนห้องในจูจุสึไคเซ็นหรือเปล่าที่มันเป็นห้องแล้วก็มีตู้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 เป็นห้องทึมๆแบบนั้น ไม่ใช่นะคะ คือถึงจะถ่ายข้างในไม่ได้เนี่ย แต่โชแชงก็มีแบบคลิปข้างนอกคร่าวๆมาให้ดูว่าแสงมันประมาณนี้บรรยากาศประมาณนี้ ห้องมันก็จะค่อนข้างโปร่งนะคะ เพื่อระบายอากาศแล้วก็ในห้องก็จะเป็นไฟสว่างๆค่ะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะเรียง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 กัน แล้วก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยนอนอยู่บนโต๊ะนั้นเนาะเพื่อให้นักศึกษากลุ่มเล็กๆเนี่ยได้ศึกษาค่ะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีแบบไฟผ่าตัดเหมือนไฟห้องผ่าตัดอะที่มันจะส่องเพื่อให้เราได้เห็นกล้ามเนื้อเห็นพวกเส้นเลือดต่างๆ เนื้อเยื่อต่างๆ ชัดเจนขึ้นค่ะ โต๊ะที่เขาใช้ผ่ากันเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าโต๊ะ gross นะคะ แล้วก็ในหนึ่งโต๊ะ gross เนี่ยก็จะมีนักศึกษาแพทย์ประมาณ หกถึงเจ็ด คน อันนี้คือในคณะโชแชงนะ แต่ว่าในมหาวิทยาลัยอื่นก็อาจจะมีจำนวนมากหรือน้อยกว่านั้นตามที่เหมาะสมค่ะ ซึ่งกลุ่มโชแชงเนี่ยมี หก คน มันจะต้องมีหนึ่งคนที่ทำหน้าที่ที่เรียกว่า navigator หรือว่าผู้นำทาง ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาจะเรียกว่า labor หรือว่าแรงงาน ข้อดีของ Navigator นะคะก็คือเป็นผู้นำทางที่แบบเน้นดูภาพรวมอย่างเดียว อาจจะไม่ต้องแบบลงมือในการผ่ารายละเอียดขนาดนั้น แต่ข้อเสียก็คืออาจจะโดนอาจารย์ถามบ่อยนิดนึงค่ะว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรคืบหน้าไปถึงชั้นไหนแล้ว แล้วก็จะต้องตอบอาจารย์ให้ถูกนะคะ ก็อาจจะแอบกดดันนิดนึง ส่วน labor หรือว่าแรงงานนะคะ <laughs> ทำไมชื่อมันฟังดูเศร้าๆ แต่ว่ามันก็สนุกเหมือนกันนะ labor เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการคอยผ่าตามที่ Navigator เนี่ยเป็นคนบอกเพื่อจะได้ได้กล้ามเนื้อได้เส้นประสาทได้เส้นเลือดที่สมบูรณ์ที่สุดมาช่วยกันดู แล้วก็ช่วยกันท่องจำแล้วก็ศึกษาต่อไป และในครั้งนี้นะคะโชแชงเป็น labor หรือว่าแรงงานนั่นเอง มันก็มีภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นมาก่อนในชีวิตมากมายเต็มไปหมด ในส่วนนี้โชแชงจะเล่าแค่ขั้นตอนคร่าวๆ แล้วก็จะไม่ได้บรรยายพวกภาพหรือสิ่งที่เห็นละเอียดมาก เพื่อเป็นการให้เกียรติอาจารย์ใหญ่นะคะ คือพวกเราเนี่ยจะต้องดูทุกกล้ามเนื้อทุกส่วนทุกเส้นเอ็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องค่อยๆดูทีละชั้นบางๆมากๆด้วยซึ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็คือมันต้องใช้แรงเยอะมากแล้วมันแบบเหนื่อยมากอะทุกคนเราต้องยืนผ่านะคะตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงแบบห้าหรือหกโมงโดยไม่ได้พักเลย คือมันไม่ได้ใช้แรงกายอย่างเดียว แต่ว่ามันต้องใช้สมองตลอดเวลาด้วย เพราะว่าเราต้องเตือนตัวเองตลอดว่า อุ๊ย อันนี้มันคืออะไร มันมีขนาดประมาณไหน หน้าตาประมาณไหน ถ้าสมมติกดมีดลงไปลึกกว่านี้ กล้ามเนื้อมันจะไม่สมบูรณ์แล้วเราจะไม่มีอะไรให้ศึกษาหรือเรียนนะ เพราะฉะนั้นถึงสนุกมันก็จะมีบรรยากาศความตึงเครียดอยู่บ้าง ขอแอบอวดนิดนึงเผื่อโชแชงตอนโตกลับมาฟังจะได้ภูมิใจ จะบอกว่ามีอาจารย์ชมว่าโชแชงผ่าสวยด้วยค่ะ <laughs> โอเค ต่อทีนี้มาถึงประเด็นที่หลาย ๆ คนสงสัยนะคะ ก็คือเรื่องกลิ่นนั่นเอง เอาจริง ๆ เนี่ยห้อง gross เนี่ยมันก็จะมีระบบระบายอากาศแบบพิเศษที่ทำให้มันลดกลิ่นน้อยที่สุดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องของกลิ่นเนี่ยโชแชงพูดตรงๆจากประสบการณ์ความรู้สึกสดๆเลยนะที่เพิ่งแบบได้กลิ่นมานะ มันเป็นกลิ่นที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนในชีวิตอะมันเป็นกลิ่นฟอร์มาลีน ซึ่งมันหาคำบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ถ้าสมมุติจะต้องอธิบายเป็นคำพูดจริง ๆ ขออธิบายเป็นคำว่าซาบาระกึยหยุมหยุมสระบุมบุมบุยอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นกลิ่นที่ มันไม่ได้เหม็นนะ มันไม่ได้เหม็นแบบเหม็นเหมือนที่เราจินตนาการ มันอาจจะเป็นกลิ่นฉุนๆ แล้วก็กลิ่น feel แบบ กลิ่นฉุนๆปนกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้ถึงขั้นรับไม่ได้นะทุกคน เราแค่อาจจะแบบไม่ชินในชั่วโมงแรก แต่พอชั่วโมงถัดๆไปที่เราอยู่ในบรรยากาศนั้นๆ มันจะเริ่มชินไปเอง และที่สำคัญก็คือ เราไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องกลิ่นค่ะ เพราะแค่นั่งผ่าอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยแล้วก็เครียดแล้วก็แบบบรรยากาศมันตึงมากๆแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนฟังเป็นประสบการณ์เก็บไว้ก็คืออุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อค่ะ การผ่าอาจารย์ใหญ่มันต้องใช้ความระมัดระวังมากๆ เพราะว่าไม่งั้นมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่กับตัวเราก็กับอาจารย์ใหญ่ก็กับเพื่อนเราตัวอย่างเช่นพอเราผ่าไปเรื่อยๆแล้วใบมีดมันทื่อมันเริ่มแบบกรีดยากผ่ายากอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนใบมีดใช่ไหมแล้วถ้าสมมติเราไม่ระวังอ่ะมันก็อาจจะบาดนิ้วเราได้นะคะ ซึ่งมันก็มีอุบัติเหตุแนวๆนี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องรีบแจ้งอาจารย์แล้วก็ต้องรีบปฐมพยาบาล แล้วพอการผ่าดำเนินมาเรื่อยๆ จนถึงใกล้จะจบเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนกลัวกันมากๆ นั่นก็คือ post test หรือว่าการสอบหลังจบคลาสนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ประจำกลุ่มนะคะ เดินมาสอบเราทีละคนเลย แล้วเขาก็จะถามคำถามสุดโหดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียนไป เช่น ให้ชี้กล้ามเนื้อที่มีเส้นประสาทชื่อนี้ไปเลี้ยงหน่อยซิว่ามีกล้ามเนื้อไหนบ้างแล้วชื่ออะไรบ้าง ใครชี้ผิดหรือว่าตอบไม่ได้เนี่ยก็จะโดนหักคะแนนกันไป พอสอบเสร็จเราก็ต้องเก็บโต๊ะเก็บอุปกรณ์ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดที่เราใส่มาตอนเช้า แล้วถึงจะกลับบ้านได้ พูดตรงๆนะทุกคนมันเหนื่อยกว่าที่คิดมากๆ แบบมาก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 จริงๆ เพื่อนโชแชงหลายคนถึงขั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้ว่าเหนื่อยแต่ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ แล้วพอโชแชงโพสต์ว่าวันนี้เนี่ยโชแชงผ่าอาจารย์ใหญ่วันแรกก็มีแต่รุ่นพี่ทักมาด้วยความเป็นห่วงนะคะ ว่าเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมไหวไหมคือรุ่นพี่โชแชงน่ารักทุกคนแล้ววันนี้โชแชงก็เข้าใจรุ่นพี่แล้วว่ามันเหนื่อยจริงๆถึงจะเหนื่อยแต่ว่าวิชาผ่า gross เนี่ยก็เป็นวิชาที่เปิดโลกแล้วก็สอนอะไรโชแชงหลายๆอย่างมากๆเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่โชแชงจะไม่ลืมไปตลอดชีวิตเลย ส่วนถ้าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือเป็นความรู้ให้กับใคร โชแชงขอยกคำชมและสิ่งดีๆเหล่านั้น เพื่อเป็นการตอบแทนความเสียสละอันยิ่งใหญ่ให้กับอาจารย์ใหญ่ของโชแชงค่ะ สุดท้ายที่อยากจะฝากบอกทั้งคนใกล้ตัวโชแชงแล้วก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คือ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย ส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอยากให้โชแชงเล่าประสบการณ์หรือว่าทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ โชแชงอ่านทุกเมนต์แน่นอน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย